สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง one one ดอท เอเชีย ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดทหารอองหล่ายปะทะกะเหรี่ยง KNLA ใกล้หมู่บ้านคอเวเมืองเกาะกะเร็กรัฐกะเหรี่ยงส่งผลให้ทหารสภาทหารอย่างน้อย สิบห้า นายเสียชีวิตพร้อมกันนี้มีรายงานการเสริมกำลังและยานพาหนะของสภาทหารเข้ามาในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงด้วยเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวคิดถิมีเดียรายงานจากการเปิดเผยของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ว่าที่หมู่บ้านคอเวเมืองเกาะกะเร็กเขตดูพระยารัฐกะเหรี่ยงทหารสภาทหารประมาณหนึ่งร้อยนายเข้ามาในพื้นที่เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีในเช้าวันนี้ โดยก่อนหน้านี้ได้มีเหตุการณ์ปะทะกับกองกำลังกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ใกล้หมู่บ้านคอเวเมืองเกาะกะเร็กเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีส่งผลให้มีทหารสภาทหารเสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า นาย KNU กล่าวในแถลงการณ์ว่ากระสุนปืนใหญ่ สามสิบ นัดถูกยิงที่เนินเขาเจเวเจมินปาโกดาเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาโดยทหารของสภาทหารหลังจากเหตุปะทะกัน นอกจากนี้รายงานระบุอีกว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กองพลที่ หก รับผิดชอบดูแลพื้นที่เลเก้ก่อในเขตดูพระยารัฐกะเหรี่ยงซึ่งได้ต่อสู้กับสภาทหารดำเนินไปเป็นเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาของเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยานพาหนะประมาณ สิบ คันของสภาทหารได้ขับผ่านเมืองพะอันรัฐกะเหรี่ยงไปยังถนนลางเบลตามรายงานของแหล่งข่าวท้องถิ่น เค โอ News คาดว่าน่าจะเข้าไปสนับสนุนการรบที่กำลังติดพันอยู่ ครับสถานการณ์สองฝ่ายในขณะนี้ดูจะเป็นอื่นไม่ได้นอกจากจะปะทะหนักตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้ก่อนหน้านี้ รัฐกะเหรี่ยงอยู่ติดชายแดนไทยจึงเลี่ยงไม่ได้ทั้งผู้ลี้ภัยและกระสุนที่ยิงข้ามมาตกฝั่งไทยจึงเป็นโจทย์ข้อใหญ่ของฝ่ายความมั่นคงของไทยที่ต้องเร่งแก้ปัญหาที่ต้นทางมากกว่าการแก้ปัญหารายวันด้วยการยิงกระสุนควันเตือนครับ